แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ับ
พวกเรา
ะ
แซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่าศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
โอ้ ดังนั้นหน้าที่แคปชั่นต้องเป็นของผมแล้วใช่ไหม
อ้าว
ใช
ฮะ
่
ได้เลยครับแดดแรงเนี่ยเป็นทุกวันแต่คุณน่ารักจังเป็นทุกเวลาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมฟังเราเขินวะ
หืม โอ้
เอ้ยแน่นอนผม
เหมือนป๊อปปี้พูดให้พี่เปล่า
โอ้
เราอยู่ห่างกันจังเลยวันนี้
เออไม่เป็นไร
แต่ไม่เป็นไรผมมีแพมแล้วอยู่ข้างๆ
อ้าวโถเอ้ย
เดี๋ยวนะรู้สึกเหมือนเป็น
คุณก็มีผมนะฝน
รู้สึกเหมือนเรา
เอ
ใช่
ขวางยังไงไม่รู้เอาแล้วนี่อยู่กับใครอะ
ไม่ขวางไม่ขวางอยู่กับผมนี่ไงอยู่กับผมไงอยู่กับ
อ๋อโอเคโอเค
แต่
ผมไง
โอเค
วันนี้
เออ
เราอยู่กันครบ4คน
คร
ค่
เลยเพราะว่าอาทิ
ับ
ะ
ตย์ที่แล้วป๊อปปี้ไม่ได้มา
ใช
อาทิตย์นี้ป๊อปปี้มาแล้วเราก็อยู่กันแบบครบๆกันไปเลยค่ะ
่ เย้คิดถึงทุกคนมากครับบอกตรงนะ
ใช่ครับ โอ้โ
รู้สึก
ฮะ
ห
อบอุ่นมากเลยอยู่ตรงนี้อะ
ใช่สิ
จริงๆผมไม่ได้บอกว่าจะคิดถึงแค่พวกคุณนะอาหารที่เอามาทุกวันผมคิดถึงทุกวันเลยคุณรู้ไหมอยู่ที่อื่นผมแทบไม่
ครับ โอ้โห
อ๋อ
ได้กินอยู่ที่นี่ผมได้กินตลอดเวลา
ครับ
โอ้โห
งั้นเดี๋ยววันนี้กินเลยค่ะ
ใช่เชิญเลยป๊อปปี้ลุยครับ
ดีมากครับ
แต่ว่าช่วงของ
ผม
ใช่
เราที่ต้อง
ครับ
ค่ะ
นำเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบกันก็คือช่วยกันแซ่บน
ครับผม
ใช
ะเป็นยังไงพี่โบช
่
ก็คือนะครับใครอยากจะฝากร้านนะครับให้เราช่วยรีวิวมาเลยพวกเราพ่อค้าแม่ค้า4หนุ่ม
ค่ะ อืม
สองสาวสองหนุ่มครับ
กับสองหนุ่ม
จ้า
ผมจะช่วยรีวิวให้
ใช
ค่
เลย
่
ติดต่อ
ะ
คุณไปเห็นคุณแพมคุณฝนเป็นหนุ่มไปแล้ว
ไปได้ทางไหนครับแพม
คือต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยด้วยเศรษฐกิจแล้วก็คนตกงานเยอะเราก็อยากจะช่วยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วใครที่รู้สึกว่าอยากจะแบบให้เราช่วยขายช่วยโปรโมทั
ครับ คร บ
ส่งคลิปมาให้เราดู
โอ้โห
ถ้ามาไม่ได้ก็ส่งแค่คลิปเดี๋ยวเราขายเองค่ะ
อืม
แล้วก็สามารถส่งคลิปมาที่แฟนเพจ Facebook ของเราก็คือแซ่บพาซ่านั่นเองค่ะ
คร
ใช่หรือัว่า
บ
ง่ายมากๆเลย
ส่งของมาก็ได้นะคะพร้อมชิมเสมอ
อา
ใช
ค่
ใช่
ของบางอ่ย่างมันเก็บได้นานเราชิมนะเราชิมให้ดูกันคร
ะ ใช
โอ้โ
่
ับ
ห
แต่อาหารที่อยู่ตรงหน้านี่คือบอกเลยว่ามันชื่นใจมากอยากกินอะไรประมาณนี้แหละอาหารทะเลปูเน้นๆกุ้งเน้นๆคือแบบ
อืม โอ้โห ครับ
ครับ
ชอบมาก
อืม
ไม่รอช้าก่อนจะกินของเขาต้องไปทำความรู้จักกับเขาก่อนเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ร้านโฟ
ไทยแซ่บ สดเหมือนยกทะเลมาเสิร์ฟ ชวนคุณมาลิ้มลองซีฟู้ดรสจัดจ้านกันที่ร้านโฟซีฟู้ดร้านอาหารทะเลสดๆ ย่านปิ่นเกล้าที่ส่งตรงจากเรือประมงพื้นบ้านมาเสิร์ฟความอร่อยกันถึงที่ เมนูแนะนำปูนิ่มผัดพริกเกลือ น้ำพริกไข่ปูรสเปรี้ยวเผ็ดมันครบรสหรือจะเป็นข้าวไข่ข้นกรรเชียงปู เนื้อปูล้นๆ ข้าวขยำปู กรรเชียงปูชิ้นใหญ่แน่นๆ เน้นๆ ไปจนถึงหมึกไข่แดดเดียว และอีกกว่า 90 เมนูที่รับประกันความแซ่บไปรู้จักกับร้านกันเลยจ้า
เราอยู่กับคุณวายุรัชนีวันวัดล้อมเจ้าของร้านโฟซีฟู้ดสวัสดีครับสวัสดีครับพี่วา
สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
โอ้โห
พี่ว่าคะเล่าถึงร้านนี้หน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
ร้านนี้นะคะชื่อ Four Seafood นะคะ
ครับ
ค่ะ
เราก็จะเริ่มต้นกันที่แบบเราเป็นพนักงานประจำแล้วก็
อืม
คิดว่าปัจจุบันนี้คงจะไม่ไหวเราต้องมีอาชีพเสริมเราก็
อ่า
ครับ
เลยได้เริ่มต้นร้าน Four Seafood ขึ้นมา
โอ้นี่จากอาชีพเสริมเหรอคะทำไมมันได้ดูแบบ
ใช่
ถึงได้เป็นร่างขนาด
อลังการอ่ะ
เสริมไปเสริมมา
นี้
โอ
ก็กลายเป็นร้านแล้ว
้
โอ้โห
<chuckles> ด้วยตัวเองที่กลายเป็นร้านแล้ว
อันนี้คือหมายถึงว่าเงินเป็นกอบเป็นกำเป็นล้านเหรอฮะหรืออะไรฮะ
อ๋อนี่เป็นร้านค่ะ <laughs>
อ๋อล้านนี่อ๋อนี่เป็นล้านเหรอฮะ
อุ๊ย อย่าบอกสื่ออย่าบอกสื่อครับไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ฮะไม่ได้ฮะแหม
แล้วเมนูที่มาถึงเราต้องกินล่ะคะมีอะไร
ค่ะ
อา
บ้างคะ
ครับ
แนะนำ signature ก่อนนะคะ อันนี้คือข้าวขยำปูค่ะ up
ข้าวขยำปู
ข้าวขยำป
size เราจะเห็นกรรเชียงแน่นๆไข่ปูแน่นๆ
ู แน่นมาก
คุณกันเชียง
นะคะ
ดูกันเชียงนะคะ
แน่นๆขาวๆอวบๆเนาะ
ไม่ใช่แค่ดูอย่างเดียวได้ไหมคะขอชิมด้วยได้ไหมคะ
อยู่ทางนี้เราไปก่อนนะ
ดูนะคะโอ้โหแน่น
ถือว่าห่างไกลเราเหลือเกิน
เดี๋ยวทางนี้เราตักเอง
อันนี้
โอ้โห
ใช่เดี๋ยวเราโชว์บ้าง
แล้วทางนี้ครับเป็นอะไร
แล้วอันนี้จะเป็นไข่ข้นกรรเชียงปู
ตักใส่
ไข่ข้นกันเชียง
ค่ะ
ไข่ข้น
ปูมา
ปูตูมมาก
กันเชียงปู
มาเรากินก่อน
อร่อยไหมคะฝั่งนู้นน่ะ
ยังฮะยังไม่ได้กินเลย
แป๊บนึงค่ะขอ
เอายังไม่ได้กิน
แหม
ชิมก่อน
ใช่ไหม
คุณอย่าไปเล่นเขาสิ
ค่ะ กำลังจะชิมค่ะ
ต้องใส่ซีฟู้ดนิด
ครับผม
ชิมก่อน
หนึ่งเด็ดมาก
ครับผมครับผมขอ
แหมคุณไปเล่นเขาคุณอิจฉาเขาใช่ไหมครับเนี่ยเดี๋ยวถึงฝั่งเราแล้วเดี๋ยวถึงฝั่งเราแล้วใจเย็น
หืม หืม ชอบมากเลยค่ะ ชอบกินปูมากเลยค่ะแล้วปูสดมาก
ค่ะ
แล้วก็แบบ มันมีความเผ็ดๆอยู่ในข้าวอยู่แล้วอะค่ะ
ใช่เพราะว่าข้าวขยำปูจะเป็นของคนแซ่บๆ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราจะใช้พริกหอมกระเทียมไปขยำลงไปในข้าว
เหมาะ
อ๋
เลย
โอ้มันเหมือนแบบเราไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดไง
อ ครับ
ครับ
เรากินกรรเชียงปูใหญ่ๆแล้วเราก็มีแบบข้าวที่มันมีรสน้ำจิ้มอยู่แล้วอะอร่อยมาก
โอ้โห
อร่อย
อัน
เอาไหมคะแพมชิม
ครับ
นี้จะเป็นข้าวขยำแซลมอนไข่ป
อันนี้ไหม
อู
อ๋ออันนี้ล
อื
ืม
องมาค่ะ
ม
อ๋อข้างล่างก็คือตัวข้าวขยำตัว
ลองเลยค่ะแพม
เป็นข้าวขยำเหมือนกันแต่ว่าเราโปะ
ไข่ปู
ข้าว
แซลมอน
อ๋อ
มาค่ะแซลมอน2 ชิ้นเลย
โอ้โหคุณ
วันนี้รู้สึกว่าหิวเหลือเกิน
อืม
ชอบตรง
คุณแพ
ไปหิวมาจากไหน
แซลมอนสอง
มคุณแพม
แพม
ชิ้น
คุณแพมคุณแพมคุณแพม
อืม
ค่ะ
ป๊อปปี้อยากกินน่ะป๊อปปี้อยากกิน
อืม
ตักเอง
โอ
อ้าว้
คุณ
โอ้คุณแพมโธ
รู้เรื่อง
อ่า
ตักเอง่
อันนี้เป็นแบบ
ฝั่งนี้
แล้ว
ข้าว
เลย
ผมให้คุณกินก่อน
ส่วนอันนี้จะเป็น
แซลมอน
ข้าวผัดลุยมันกุ้งนะคะ ก็จะเป็นกุ้งแม่น้ำโปะให้2ตัว
อืม
อ๋อลุยมันกุ้ง
อันนี้นะคะ ใช่แล้วก็ข้าวจะเป็น2แบบก็คือ
ผม
ถ้าใครอยากไม่ทานเผ็ดก็เป็นข้าวผัดไป แต่ว่าถ้าใครชอบเผ็ดก็เป็นข้าวผัด
ครับผม
พริกขี้หนูค่ะ มันจะใส่พริกขี้หนู
ครับผม
อ๋อ
ไป
ได้เลือกได้
คุณวาครับ
ใช่ค่ะ
ดีค่ะอร่อยมากเลยอ่ะ
ถามหน่อยว่าซีฟู้ดนี่มาจากไหนครับทำไมของทางร้าน
ซีฟู้ดของทางร้านจะเป็นประมงชายฝั่งนะคะ เป็นเรือเล็กเพราะฉะนั้นก็คือชาวบ้านเขาจะออกเรือกันเอง
อืม
ก็มาจากปราณบุรีเลยค่ะ
ครับ
จากบ้านวายุเอง
อืม โหผมชอบไปเที่ยวปราณบุรีมากเลยคุณ
อ๋อ เพราะฉะนั้นคนที่จะมาทานก็สบายใจได้
เป็นจากธนาคารปูเลย
คร
เนาะ
ใช่ค่ะไม่ต้องกลัวนะคะ
ับ
เพราะว่าตอนนี้ทุกคนกลัวโควิดกับอาหารทะเลมาก
อืม
ถ้าเราปรุงสุกเรียบร้อยก็คือไม่ติดแน่นอนค่ะ
ถูกต้องครับผมอ้าวผมถาม
ที่ร้านปรุงสุก
อ่า
ใช่ค่ะ
นิดได้ไหม คุณแพมกินแซลมอนไปเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างครับ
โอ้โหอร่อยมากฟินมากคืออยากกินต่อแต่ว่าหลากหลายเมนู
อืม
คุณแพมพี่จะกินน่ะพี่จะกินน่ะ
เหลือเกิน เดี๋ยวตักให้ก็ได้
เอ
โอ้
ตักเลยอ่ะ
อนี่มันต้องแบบนี้สิคุณโอ้โห
ใจดีใจดีทีนี้แนะนำต่อได้ไหมคะพี่
เอาอะไร
ดีมาก
วา
อันนี้ไหม
อันนี้ ก่อนไหมคะ
อันนี้ได้ค่ะ
เอ้ยผมว่า
อัน
นี่มา
ฝั่งนี้ดีกว่าฮะฝั่งนี้
นี้จะเป็นข้าวผัดปูว้าวสำหรับคนที่แบบว่าทานกันหลายคนแบบ
อันไหน
อืม
ครอบครัว
เดี๋ยวนะชื่อมันว้าวจริงอ่ะพี่
ทำไมต้องไปปูว้าวอ่ะปูว้าว
ราคาแค่250 บาท แต่ว่ากินได้ประมาณ
ฮะ
4-5 คนเลย
นี่ไงมันว้าวจริง
มันว้าว
มันว้าว
ว้าว
มาก
จริง
ครับผมอยากจะ
อันนี้
ๆเป็นเมนูที่แบบทาง
ว้าวใกล้ๆเหลือเกิน
อันนี้ช้อนกลาง
ร้านแบบทำมา
คร
กินอีก
ขอบคุณลูกค้า
ับ โอ
กินอีกกินอีก้
เลย อันนี้เพิ่งมาเลย ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นค่ะ
ครับ
แต่ปกติจะตัวละ600แต่ว่าตอนนี้โปรโมชั่นก็คือ3ตัว
ครับ
1,500 ค่ะโอ้โห
3 ตัว 1,500
ตัวเริ่มเลยอ่ะคุ้ม
ตัวใหญ่
โอ้นี่
ค่า
แล้วก็อันนี้ค่ะไม่ได้เลย
ถูกมากเลยนะ
signature ของร้านอีกอย่างหนึ่งคือน้ำพริกไข่ปูค่ะ
ครับ น้ำพริกไข่ป
ขออนุญาตนะคะอันนี้คือต้องแบบ
ู
<laughs> ไข่ต้มด้วยนะคะ
นี้ขออนุญาตลองค่ะ
นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะดูไข่สิคะ
เยิ้มๆ
ตักมาแล้วต้องชิมนิดนึงอร่อยมาก
อร่อยมาก
มันแซ่บเปรี้ยวหวานเค็มอยู่ในนั้นหมดเลยอ่ะแล้วไข่ปูคือแน่นมาก
มันผมรู้สึกมันเนาะ
ใช่ค่ะ
อร่อยจังเลยอ่ะ
หอม
ด้วยความที่มันเป็น
อร่อยมาก
รสเผ็ดกำลังดี
ไข่ปูแล้วไข่ปูเขาของเขาอ่ะประมงชายฝั่งอะค่ะ
ครับผม
ตัวไข่ปูมันจะมันกว่าประมงน้ำลึก
อืม
ครับ
แกงส้มอันนี้เป็นเมนูใหม่ของร้านค่ะ
อุ้ยอยากชิม
ครับ
แกงส้มปูไข่นะคะ
ครับปูไข่ให้ผมชิม
ต้องชิมน้ำมันก่อน
มัน
ไหมฮะอันนี้
เดี๋ยวแพมชิมเอง
เด่นมาก
เดี๋ยวแพมชิมเอง
แพมชิมเลยแพมชิมเลยครับ
เดี๋ยวแพมชิมเองนะฮะ
เดี๋ยวชิมนี่กล้ากินแบบนี้ไหมล่ะเนี่ย
แกงส้ม
โอ้โห
พี่ครับพี่ฮะเดี๋ยวผมไปถือคิวการ์ดให้ครับไม่ต้องละผมไม่ต้องอยู่ละ
ครับ มาเป็นไงบ้าง
ดีไหม
มันเหมือนแกงส้มภาคใต้เลยอ่ะอร่อยจังเลย
แพม อร่อยไหมแพม
มันถึงเครื่อง
เขา
โอ้โห
แล้วปูอะไรเนี่ย
จะเป็นลูกครึ่งนิดนึง
ลูกครึ่งเหรอ
ลูกครึ่งอะไร
ลูกแบบ
นี่ไงลูกครึ่ง
มันจะไม่ใต้จ๋า
ไม่ใต้จ๋า
มันจะเป็นคนแบบของแถบเพชรบุรีประจวบ
อ่า
ประจวบเพชรบุรี
อะไรเงี้ย แล้วก็จะใส่เครื่องที่มันคล้ายๆแกงใต้ลงไปแต่ก็ไม่ใช่ใต้จ๋า
อ๋อ อ๋อยังไม่ใต้สูตรยัง
เริ่มเผ็ดแล้ว
ยังไม่ใต้สุด
ครับผม
ใช่ใช่
ใครชอบลูกครึ่งก็มากินร้านนี้
ใช่ใช่ยังไม่สุดยังไม่สุดโอ้โห
ครับผม ฝนเอาเลย
ยังไม่สุด
อันนี้อะไรคะพี่ว่า
ตอนนี้ยังไม่สุดนี่ยังไม่สุดขอบโต๊ะอีกเหรอเนี่ย
แกงส้มไข่ปลาริวกิว
อ๋
ตรงเนี้ย
ค่ะ
ไข่ปลาเรียวกิวพี่ชอบ
อ
อ๋อเอาโอ้
กิน
อุ้ยไม่เคยกิน
โอ้ครับ
ใช่
น่ะ
มา
ครับ
พี่ชอบกินขอบคุณ
ลองดูอันนี้ค่
ใช่
ค่ะเอาขอน้ำนิดนึงค่ะ
ะ อันน้ำนิดนึงค่ะ
เอาให้ฝนหน่อยเอาให้ฝนหน่อย
โอเค
ครับฝนเขาชอบผมรู้ว่าคุณชอบกินอ่ะแพมตักเอาเลย
โอ้
ครับ
โอ้โหอร่อยมากเลย
ทำไมเดี๋ยวก่อน
อ
กำลังอร่อยอืยู่
ม
หมดฮะวันนี้หมดเลยพุ่งตรง
โอ้โห
สนุกเลยวันนี้สุดยอด
ไข่ปลาแบบดีมาก
ดีจริง
เนาะแล้วมันแบบเปรี้ยวเผ็ดกำลังดี
มาต่อปูไข่ดองปูไข่ดอง
ปูไข่ดอง
โอ้ปูไข่ดองปูไข่ดอง
ปูไข่ดองน้ำเกลือ
นี่ ผมบอกเลยผมพลาดไม่ได้
โอ้ฝนไหมปูไข่ดองอ่ะฝน
ไอ้นี่ผมพลาดไม่ได้จริงๆ
เธอพอแล้วสงสารป๊อปปี้
เดี๋ยวพี่
คุณ
อาใส่
คุณป๊อปปี้เอ้ย
นี่
ค่ะ
นี่
น้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้ม
อากินโชว์ค่ะ
โอ้โห
ได้กินสักทีเนาะ
ในที่สุด
ครับ
น้ำตาไหลเลยพ่อคุณเอ้ย
โอ้
หลายอาทิตย์แล้วมาฮะ
มี face shield อยู่นะอย่าลืม
มีเฟซชิลด้วยโอเค
ครับ
ชิมเลยชิมเลย
ขออนุญาตนะฮะขออนุญาตนะครับ
โอ้ชิมเลยชิมเลยชิมเลย
เดี๋ยวถือให้มา
โอ้โหมาฮะ
ป๊อปปี้
นี่
ป๊อปปี้เดี๋ยว
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงให้ฝนเขาอยากชิมก่อน
ป๊อปปี้ช้ามากเลยอ่ะพี่ว่าให้ใส่ปากพี่ดีกว่า
ป๊อปปี้ อ๋
ครับผมแล้วฝนตักให้ดูหน่อยว่ามันจะมี
อพี่ฝนจะอ๋อ
นี่
เนื้อปู
ไม่ เอาชิ้นใหม่ละ
ครับ
นี่
โอ
ครับครับโอ้
้
ป๊อปปี้ช้ามากเลยอันนี้ช้อนใหม่พี่
ช้ ช้อนใหม่ใช่ใช่ช้อน
ยึดเลย
ครับ
อื
เป็นยังไง
ม
ไม่ตอนนี้ผมเป็นยังไง
อร่อยมาก
โดนแย่งกินหมดเลย ฮะอร่อยไหม
มาเนี่ยของพี่ดอก
ของพี่ด้วย
ครับ ครับ
เอาละค่ะวันนี้คงป๊อปปี้คงไม่ได้กินแล้วนะคะ
นะครับ
ครับผม
โอ้ยดีมากเลยอ่ะพี่ว่า
ครับ
แล้ว มีอะไรอีกโอ้โห
ครับ
อันนี้จะเป็นยำสามไข่แล้วก็ปลาอินทรีแดดเดียวหมึกไข่แดดเดียว อันนี้จะเป็นแบบเรือ
พี่พุชเอา
ชายฝั่งเหมือนกัน เป็นเรือที่บ้านเหมือนกันค่ะ
ป๊อปปี้คะอยู่ต้องเร็วกว่านี้หน่อยนะ
ความหวังของผมมาแล้ว
นี่อ่ะแต่หมดเวลาแล้วเดี๋ยววางก่อน
เอา
หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วใช่ครับเราต้อง
หมดเวลา
ครับ
หมดเวลาแล้ว
ฝากคุณวายุฝากร้านหน่อยครับผม
ค่ะ ฝากร้านโฟซีฟู้ดปิ่นเกล้าด้วยนะคะ ถ้าใครอยากทานก็คือติดต่อมาได้ทางร้านเลยค่ะ เป็นไลน์ add ร้านนะคะ เรามีบริการส่งนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆอยู่หน้าเพจ Facebook ได้เลยค่ะ
ส่งสั่งที่บ้านส่งกลับไปที่บ้านได้ไหมคะ
สั่งได้ค่ะ ส่งได้ค่ะ เรามีไรเดอร์นะคะ โทรมานะคะ
ขอบคุณพี่วามากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะเดี๋ยวเบรกหน้ามีขนมให้ลองกินกันเดี๋ยวกลับมาเบรกหน้าค่ะ
แซ่บพลาซ่า ช่วยกันแซ่บ จะแต่งงานไหว้พระหรือบวชนาคมองหามาลัยสวยๆต้องร้านมาลากาแลนด์มาลัยไทย มาลัย handmade ประดิษฐ์จากผ้า ไม่แห้งไม่เหี่ยวสวยเหมือนดอกไม้จริง มีทั้งมาลัยงานแต่ง ผ่านขันหมากผ่านขอขมาลาบวช สั่งเลยที่ Facebook มาลากาแลนด์มาลัยไทย โทร 0957605249 ไม่ต้องบินไกลถึงญี่ปุ่นก็ฟินได้กับขนมปังของร้านมูอิโมนิโชคุปังอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิขนมปังร้านนี้เนื้อเหนียวนุ่มหอมนม อบกันสดใหม่ทุกวัน แนะนำโชคุปังนมฮอกไกโด โชคุปังลูกเกดครีมชีสสั่งเลยที่ Facebook มูอิโมนิโชคุปัง 0925542665 โทรเลย กระเป๋าก็สวยเสื้อก็ถูกใจ ชวนมาอุดหนุนผลงานของน้องทัน หนุ่มน้อยออทิสติก ชาวจังหวัดลพบุรี ที่ใช้งานศิลปะต่อยอดเป็นผลงานดีไซน์น่ารักเป็นทั้งหมวก เสื้อยืด ถุงผ้า กระเป๋าผ้าหลากสไตล์ ไปอุดหนุนกันได้ที่เพจ Facebook พอเพียงแฮนด์เมดหรือโทร 0895406982 วันนี้ไปพบกับร้านแซ่บๆในรายการกันเลย
ตอนนี้นะครับเราอยู่กับพี่โจณัฐวุฒินะครับผมสวัสดีครับพี่โจครับนี่ฮะอยู่ในช่วงของช่วยกันแซบนะครับพี่โจทำไมอยู่ดีเราถึงส่งชื่อเข้ามาครับวันนี้
ก็ผมติดตามนะครับในเพจแซ่บพลาซ่านะครับแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับสำหรับเพจแซ่บพลาซ่าที่ได้เปิดโอกาสนะครับและมอบโอกาสดีๆแบบนี้ให้คนทางบ้านนะครับอย่างผมนะครับผู้ที่ประสบปัญหาโควิด -19 แล้วก็ส่งเรื่องราวนะครับของร้านเข้ามาว่าเราประสบปัญหาอะไรบ้าง แล้วก็ได้มาออกรายการในวันนี้ครับ
แล้วนี่เลยฮะตัวนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงครับพี่โจ
ก็ในส่วนของทาร์ตไข่นะครับก็เริ่มต้นจากเนี่ยครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินแล้วก็ได้รับผลกระทบโดยตรงในการที่ทำให้สายการบินนะครับหยุดบินนะครับเราก็เลยจำเป็นจะต้องนะฮะหาอาชีพเสริมเพื่อที่จะได้หารายได้เข้ามาจุนเจือครอบครัวแล้วก็ ก็เลยเกิดมาเป็นทาร์ตไข่สจวตขึ้นมาครับ
นี่ถือว่าเป็นตัวแทนของคนดูคนหนึ่งนะครับที่ส่งชื่อร้านเข้ามาแล้ววันนี้ได้มาอยู่ตรงนี้นะครับผมแต่นิดนึงนะฮะพี่โจฮะ พวกคุณฮะ โอ้โหตอนผมพูดเนี่ยไม่มีใครช่วยแย่งมันพูดเลยนะฮะแต่พอกินเนี่ยโอ้โหเงียบกิ๊บเลย
อันนี้คุณเรียกผมเหรอ
มาช่วยหน่อยเร็วเร็ว
โอเค
มาเนี่ยเร็ว
สวัสดี
คือ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณโจ
ช่วยหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
เฮ้ยพอดีเลยอ่ะ เมื่อกี้ล้างมือมาแล้วฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์เรียบร้อย ขอลองชิมเลยนะคะ
เผ็ดมากเลยมีน้ำด้วย
ขออนุญาต
ไม่ใช่ผมเรียกให้มาช่วยพูด
อ้าวเหรอ
ช่วยพูด ไอ้มันมีโกโก้ด้วยนะ
ใช่
ครับ
ช่วยทานหน่อย
ได้เลยครับได้เลยครับ
ขอด้วยของหวานนะว่าไหม
ใช่
อร่อยมาก เป็นทาร์ตที่แบบว่า
ยังไงฮะ
ชิ้นกำลังดีจริงๆเขาบอกว่าชิ้นพอดีคำนะ
ของผมจะเป็นคอนเซปต์หวานน้อยพอดีคำครับก็เลยจะออกมาเป็นชิ้นเล็กแล้วก็จะหวานน้อยพอดีคำ
หวานน้อยจริงค่ะ
เราใช้ผลิตภัณฑ์อย่างดีนำเข้าครับเพราะผมคิดว่าการที่เราจะตอบแทนให้กับผู้บริโภคเราต้องซื่อสัตย์ในอาชีพแล้วก็ให้ตอบแทนโดยการที่ใช้สินค้าที่ดีแล้วก็มีคุณภาพ
อันนี้ต้องคนไหมคะเนี่ย
ใช่ครับคนอาจจะดูดลาวาข้างล่างก่อนสักนิดนึงก็ได้ครับ
โอ้โห
ทำชิมแล้วเป็นไงบอกด้วยนะจ๊ะ
เป็นอย่างไรอะ
กลมกล่อมอร่อย หวานกำลังดี
ครับของผมอันนี้ก็จะหวานกำลังดีอันนี้หวานน้อยพอดีคำ
อันนี้ขายแก้วเท่าไหร่คะเนี่ย
49 บาทครับ
โอ้ถูกมากเลยอ่ะ
จริงราคาดีราคาพี่
ทาร์ตก็จะเป็นชิ้นละ 12 บาทนะครับแต่ถ้าซื้อเป็น 4 ชิ้นนะครับจะ 45 บาทนะครับ6 ชิ้น 69 นะครับแล้วก็10 ชิ้น 115 ครับ
มีหลากหลายขนาดให้เลือก
ซื้อไปเลยรอบเดียว
สามารถสั่งยังไงครับพี่โจผมถามสิ
ตอนนี้ของเรานะครับก็จะมีตรง LINE MAN ฮะ
ครับ
แล้วก็เราก็จะออกงานตามอีเวนต์นะครับตามอีเวนต์ต่างๆแล้วก็สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่เพจทาร์ตไข่สจวตได้เลยครับ
พิมพ์ไปเลยว่าทาร์ตไข่สจวต
ใช่ครับ
พี่โจผมถามจริงสิว่าพี่มีฝีมือการทำทาร์ตไข่อยู่แล้วเหรอครับ
บอกเลยนะครับว่าถ้าเป็นเพื่อนเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าผมอ่ะไม่เคยทำอะไรเลยทำอาหารทำอะไรเลยครับมันด้วยวิกฤตอะครับ คือมันเราต้องออกจาก safe zone ให้ได้
ครับ
เราต้องทำยังไงก็ได้ให้เรามีรายได้ มีรายรับเข้ามาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องออกมาจาก safe zone แล้วก็หัดทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะเป็นอาชีพของเราอันนี้จะเป็นลาวานะครับ
ลาวา
ใช่ครับลาวา
สีแบบใช่เลยขอบคุณมากค่ะ
ผ่านตาเฮ้ย ไปได้กินอีกแล้ว
พี่โจถามหน่อยว่าได้สูตรมาจากไหนอะไรเงี้ยฝึกทำที่ไหนครับผม
จริงๆแล้วผม ฝึกมาจากใน YouTube ครับเป็นหลักเลยครับ
โอ้โห
ใน YouTube เป็นหลักเลยครับแล้วก็ค่อยมาพัฒนาสูตรค่อยปรับไปเรื่อยๆครับ
ใช่ตอนแรกปุกกี้ไม่
ใช่ครับ
อันนี้ประสบการณ์ตรง
อันนี้แสดงว่าทำมาก่อน
แต่จริงๆดีนะมันเป็นการใช้เทคโนโลยีให้มีประโยชน์คือเอามาทำเป็นอาชีพได้เลยอ่ะ
ครับ
ในที่สุดก็ถึงตาคุณแล้ว
โอ้
ถูกใจเลย
ร้าน ไปเบาๆตกใจมาแล้ว ร้านนี้ครับผมบอกเลยอร่อยดีเจ้าของมีน้ำใจแล้วก็น่ารักที่สุดครับพี่โจครับผมครับนะฮะอันนี้
พี่โจค่ะฝากช่องทางการติดต่อหน่อยค่ะว่าซื้อได้ที่ไหนยังไงบ้างค่ะ
ก็ตอนนี้นะครับของผมก็ยังไม่มีหน้าร้านนะครับสามารถติดตามช่องทางการสั่งซื้อหรือเราจะออกตามอีเวนต์ต่างๆได้ที่หน้าแฟนเพจครับ search คำว่าทัดไข่สจวนได้เลยครับของเราก็ตอนนี้ผมทำมาก็ประมาณ7 เดือนแล้วครับผมเริ่มทำตั้งแต่วันที่19 พฤษภาช่วงที่แบบปีที่แล้วฮะตอนนี้ก็ยอดขายอยู่ที่ 70,000 ชิ้น ครับก็ต้องขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้ผลที่การตอบรับที่ดีครับแล้วก็คือบางครั้งเราไม่ได้คาดหวังนะครับมันมาไกลจนเกินคาดเราก็ขอบคุณแล้วผมก็สัญญาครับกับตัวเองว่าทุกๆ ครั้งเนี่ยผมจะมีโอกาสแค่ครั้งเดียวในการที่จะหยิบยื่นสินค้าของเราให้กับลูกค้าเพราะฉะนั้นในหนึ่งครั้งผมก็จะใส่ใจในเรื่องของขั้นตอนแล้วก็วัตถุดิบอะไรต่างๆเพราะเวลาที่ผมยื่นสินค้าให้กับลูกค้าไปแล้วเนี่ยผมหมดโอกาสทันที
เพราะฉะนั้นทุกครั้งต้องดีที่สุดทุกครั้ง
ใช่ครับทุกครั้งต้องดีที่สุด
แล้วมันอร่อยจริงๆนะคุณผู้ชม
กินใจมากเลยนะกินใจมากเลยอ่ะพี่โจ
ถ้างั้นถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไปเจอพี่โจเปิดบูธอยู่ที่ไหนนะคะอุดหนุนได้เลยอร่อยแน่นอนพวกเรา confirm ค่ะหรือไม่ก็โทรไปสั่งกับพี่โจได้
ได้เลยครับตามเบอร์ได้เลยครับ
081 ค่ะ701 4610 นะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่โจมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบพระคุณครับ
และอย่าลืมนะครับถ้าอยากให้เรานะครับมาช่วยขายของฝากร้านมาช่วยเราแบบ4คนโปรโมทอะไรนะครับติดต่อมาทางแซ่บพาซ่าทาง Facebook ครับผม
ค่ะเดี๋ยวเราช่วยขายเองค่ะ
ใช่แล้ว
ค่ะ
หมดเวลาแล้วจ้ะ
วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะเสื้อผ้าสวยๆจาก Q Design and Play และ F Fashion ค่ะ
ค่ะวันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พลาซ่า